วันนี้มีโอกาสมาเฝ้าเจ้านกกระจาบ อันนี้คือนกกระจาบทองนะครับ เขาจะทำรังแบบไม่สวยเท่าไหร่ทุกคน แต่ตัวเขานะงามมาก ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ก็พยายามใช้ปากสานรังพร้อมกับขย่มขาเมื่อกี้นะว่ารังตัวเองจะแน่นไหมอะไรเงี้ย เขาจะทำรังอยู่ข้างๆรังที่ตัวเมียวางไข่นะครับ อาจจะทำสองรังสามรังเป็นนกที่ขยันมาก แต่ทำแบบอย่างเงี้ยที่เห็นเห็นเนี่ยทุกคน เอาไว้พักร่มบ้าง เดี๋ยวก็จะมีหมวกข้างบนทำตรงที่เกาะเสร็จแล้วก็จะมีหมวกคุมร่ม คุมแดดกันแดดกันฝนอะไรเงี้ย แล้วก็พากันบินมาพัก ส่วนรังตัวเมียก็จะเป็นคล้ายๆรังกระจอกอะไรเงี้ยคล้ายๆกันไม่สวยนะ ผมเคยลงไปหลายคลิป เขาจะทำแบบรังคล้ายๆนกกระจอก นกกระจอกที่เป็นรังกระป้อกระแปนะครับ อยู่ตามยอดพงตามยอดหญ้าตามเยื่อน้ำต่างๆนะครับ นี่นะครับ กระจาบทอง ต่างจากกระจาบธรรมชาติ ต่างจากกระจาบธรรมดาที่ทำรังสวยๆห้อยยาวๆ อันนั้นน่ะปานีตมากเลย ถึงตัวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ หัวก็จะเหลือง ตัวผู้นะครับ แต่ไม่ไม่เป็นตัวเป็นสีทองสีเหลืองแบบนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ มีโอกาสก็บันทึกมานะครับ วันที่ สี่ พฤษภาคม ปี หกแปด ทุกคน